ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกของนี้ครับกับประจำวันที่ 28 เดือนพฤศจิกายนของช่วงเย็นครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านเมืองทองกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดได้ผู้สนับสนุนรายใหม่ครับอย่างทางด้านฟูจิฟิล์มเข้ามาในฤดูกาลนี้เลยครับและโดยเมื่อเวลา 14 นาฬิกาครับของวันอังคารที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับณสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมก็ได้มีงานแถลงข่าวครับเซ็นสัญญาเปิดตัวสปอนเซอร์รายใหม่ของสโมสรเมืองทอง ยูไนเต็ดครับรวมกับบริษัทฟูจิฟิล์มประเทศไทยจำกัดครับผู้นำธุรกิจการถ่ายภาพชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นที่ได้รับเกียรติจากทางด้านยูตะคาวามูระครับของบริษัทฟูจิฟิล์มประเทศไทยจำกัดและมีทางด้านคุณวิรักษ์โหลทองครับประธานสโมสรเมืองทองคุณรณฤทธิ์สุวาจาครับผู้อำนวยการของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดและนักฟุตบอลของทางด้านเมืองทองนะครับและโดยล่าสุดเลยครับทางด้านบิ๊กป๊อกนั้นครับนายใหญ่ของทัพเมืองทองครับได้ออกมากล่าวเปิดใจคำขอบคุณบริษัทฟูจิฟิล์มจำกัดประเทศไทยที่ได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยยกระดับของสโมสรในครั้งนี้แหละครับว่าในนามตัวแทนของสโมสรเมืองทองขอยินดีต้อนรับฟูจิฟิล์มสู่การเป็น partner รายใหม่ซึ่งถือเป็นการให้เกียรติสโมสรของเราเป็นอย่างมากและถือเป็นแบรนด์สินค้าชั้นนำระดับโลกครับด้านการถ่ายภาพมาอย่างยาวนานแน่นอนครับว่าการเข้าร่วมสนับสนุนของทางด้านฟูจิฟิล์มก็จะช่วยเมืองทองนั้นครับมีทีมที่พร้อมและแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมพร้อมกันนี้ครับยังต่อยอดไปสู่แฟนบอลได้เข้าถึงผลิตภัณฑ์ครับสินค้าคุณภาพจากทางด้านฟูจิฟิล์มได้ง่ายขึ้นทั้งในส่วนของการออกบูธในแมตช์การแข่งขันที่ธันเดอร์สเตเดียมเมืองทองธานีรวมถึงกิจกรรมต่างๆครับผ่านทางช่องทางออนไลน์ของสโมสรเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่2ครับเราไปอัปเดตต่อกันเลยครับกับทางฝั่งของทนานโค้ชวัง ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับล่าสุดได้รับการติดต่อจากสโมสรโปลิศ เทโร เอฟซีกับตำแหน่งกุนซือคนใหม่ครับท่ามกลางกระแสข่าวลือที่เชื่อมโยงกับเมืองทอง ยูไนเต็ดเช่นกันเลยครับโดยสำหรับความเคลื่อนไหวครับของตำแหน่งกุนซือคนใหม่ครับที่กำลังเป็นเครื่องหมายคำถามครับว่าจะได้ใครเข้ามาคุมทีมสำหรับทางด้านสโมสรโปลิศ เทโร เอฟซีครับโดยล่าสุดได้มีรายงานจากเพจพี่บีบางประกงเลยครับได้ออกมาเปิดเผยว่าทีมนั้นครับได้ทำการทาบทามติดต่อไปยังโค้ชวัง ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับเพื่อให้เข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมนั่นเองครับและซึ่งในตอนนี้ครับจากการรายงานครับได้ระบุเพิ่มเติมเลยครับว่าแม้จะมีการติดต่อไปยังตัวของทางด้านโค้ชวังแต่ทว่าเจ้าตัวนั้นครับยังไม่ได้ตอบตกลงข้อเสนอแต่อย่างใดและตอนนี้ครับส่วนข่าวลือกับทางด้านเมืองทองนั้นครับก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนมากนักเพราะยังไม่ได้มีความคืบหน้าแต่อย่างใดเลยครับและสำหรับทางด้านโค้ชวัง ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนั้นครับเคยผ่านการคุมทีมมาแล้วในสโมสรในประเทศไทยครับโดยทีมล่าสุดครับก็คือทางด้าน PT ประจวบ FC ที่เพิ่งแยกทางกันไปในฤดูกาลนี้พร้อมยังเคยประสบความสำเร็จครับในการคว้าแชมป์ลีกคัพกับทางด้านต่อพิฆาตเมื่อสมัยแรกในปี 2562 มาแล้วอีกด้วยเลยครับ และส่วนที่ข่าวสารต่อไปครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านเมืองทองอีกครั้งครับเมื่อล่าสุดทางฝั่งของทางด้านเมืองทองครับเมื่อวันที่ผ่านมาครับได้ประกาศแต่งตั้งทางด้านมิลอส โยซิคครับกุนซือชาวเซอร์เบียกลับมาคุมทัพอย่างเป็นทางการอีกครั้งเลยครับ โดยทางฝั่งของทางด้านมิลอส โยซิคนั้นครับก็จะเริ่มงานทันทีครับเมื่อวันที่ผ่านมาครับก็คือวันที่ 27 พฤศจิกายนครับซึ่งทางคู่นั้นครับเตรียมที่จะทำศึกสู้ศึกไทยลีกในช่วงที่เหลือของฤดูกาลทั้งหมดเลยครับและขณะที่ผลงานของเมืองทองนั้นครับปัจจุบันครับรั้งอันดับที่ 9 ของตารางครับมี 13 คะแนนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในซีซั่น 2023 โดยการดึงหัวหน้าฝ่ายเทคนิคครับของอะคาเดมี่สโมสรครับกลับมาช่วยทีมอีกครั้งนั่นเองเนี่ยครับและสำหรับทางด้านมิลอส โยซิคนั้นครับเป็นโค้ชที่อยู่กับเมืองทองมาอย่างยาวนานครับเริ่มจากการเป็นผู้ช่วยของทางด้านร็อบบี้ฟาวเลอร์ในปี 2011 พร้อมนำทีมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของทางด้าน FA ครับในฤดูกาลนั้นนอกจากนี้ครับผลงานล่าสุดของเขาครับคือการรับบทบาทมือขวาของมารูยูรับกีในช่วงเลกที่ 2 ของซีซั่น 2022 ซึ่งก็นำผลงานชนะในลีก 8 นัดรวดจนก้าวไปจบอันดับที่ 4 ได้สำเร็จเลยครับและการผนึกกำลังของทางด้านมิลอส โจซิกและทางด้านโค้ชอุทัยบุญเหมาะนั้นครับก็จะทำให้ทัพเมืองทองครับกลายเป็นทีมที่ทำงานร่วมกันระหว่างโค้ชที่มีดีกรี Pro License ถึง 2 คนด้วยกันนั่นเองเลยครับ ในส่วนที่ข่าวสารต่อไปครับเราไปอัปเดตหลังเกมกันหน่อยครับอย่างทางด้านโค้ชอ้น รังสรรค์เวชโชครับล่าสุดออกมาเปิดใจเลยครับหลังเกมประเดิมคุมการท่าเรือ FC เก็บไป1คะแนนครับและออกมาเปิดใจเลยครับว่าลูกทีมนั้นครับตอบสนองกับแท็กติกได้ดีแต่ยังต้องแก้ไขในเรื่องของจังหวะสุดท้ายนั่นเองนะครับ โดยในเกมของศึกไทยลีกครับ 2023 ครับนาที 11 ของการท่าเรือ FC ครับยุคใหม่ภายใต้การคุมทีมของทางด้านโค้ชอ้น รังสรรค์เวชโชครับได้บุกไปเก็บผลเสมอจากทางด้านการเสมอของทางด้านสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับและซึ่งหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านกุนซือชาวไทยของทัพทางด้านการท่าเรือ FC ครับก็ได้ออกมาเปิดใจในเกมประเดิมคุมทีมนัดแรกเลยครับโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านโค้ชอ้นนั้นได้ออกมาเปิดใจเลยครับว่าการมาเยือนเชียงรายก็รู้เลยครับว่าพวกเขาเป็นทีมที่มีเกมรับที่ดีส่วนตัวผมเองครับเป็นเกมแรกครับก็รู้สึกแฮปปี้กับน้องๆครับจริงๆครับเราก็ตั้งใจอยากที่จะได้3แต้มแต่ก็ต้องยอมรับเลยครับว่าทางด้านเชียงรายนั้นครับเป็นเกมที่มีเกมรับอย่างเดียวแน่นจริงๆและเกมนี้ครับสิ่งที่ผมเห็นได้ครับก็คือน้องๆครับมีอะไรที่แปลกใหม่โอเคเลยครับอาจจะพูดได้ไม่เยอะเพราะเราไม่ชนะด้วยเลยครับแต่วันนี้ครับผมเห็นน้องๆครับว่ามีการเล่นโครงบอลเราทำได้หลายจังหวะครับสวยๆและก็ได้หลายจังหวะด้วยแต่ก็ยังไม่สามารถทำเป็นประตูได้ก็ต้องขอโทษแฟนบอลการท่าเรือ FC ทุกคนครับที่เรายังไม่สามารถเก็บ3แต้มได้เลยครับและอย่างไรก็ตามครับกับสไตล์ของทีมครับที่มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับจริงๆผมก็เข้ามาก็ต้องค่อยๆปรับก็ต้องขอขอบคุณน้องๆครับเพราะทุกคนครับมีคุณภาพแต่เราครับอาจจะต้องปรับกันมีบางจังหวะครับอาจจะขัดใจบ้างซึ่งผมคิดเลยครับว่าน้องทุกคนครับตอบสนองกับผมได้ดีทุกคนครับพยายามที่จะทำเต็มที่เราอาจจะต้องกลับไปปรับในเรื่องของจังหวะสุดท้ายจริงๆนะครับและจริงแล้วครับเรามีจุดผิดพลาดอยู่ครับแน่นอนเลยครับว่าฟุตบอลมันก็มีจุดผิดพลาดกันทุกเกมฟุตบอลครับมันอยู่เพื่อเป็นการแก้ไขจุดผิดพลาดเราก็จะต้องกลับไปใหม่ครับเพื่อที่จะเตรียมตัวกันให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ และซึ่งโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมในศึกไทยลีกประจำฤดูกาล 2023 ครับนัดที่ 12 ของการท่าเรือ 4 ครับเตรียมที่จะเปิดบ้านเจอกับ BG ปทุมครับในวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมนี้ครับที่จะคิกออฟเวลา 18 นาฬิกาตรงครับณสนามของตารางแพทสเตเดียมนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ